ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ค่ะส่งนั้นหมีมาให้ ถ้าพิมพ์อ่านจะไป squat 20 ครั้งไปเลยนะ ต้องไป squat 20 ครั้งแล้วนะ ใครๆก็อยากเป็นพี่ยักษ์ ยิ้มแบบแย้มหน่อยครับ ใครเป็นชุดดำ ชุดดำเป็นพี่ออมค่ะ ไปดูธี่หยดเอ็กไปดูแย้ม โอ้ยขอบคุณค่ะ ภาค2มีพี่ไหม ต้องมีแล้วใช่ไหมคะ หนูซ้อมรำจนเขาม่วงเลยค่ะ โอ้ย สู้ๆนะคะ ฉากโรงพยาบาลน่ากลัวมากค่ะ โอ้ น่ากลัวเนาะฉากโรงพยาบาล ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ อวยพรหน่อยค่ะ พรุ่งนี้สอบคณิตก็สู้ๆนะคะ ขอให้ทำข้อสอบได้นะ ข้อไหนเนี่ยที่ทำไม่ได้ก็ขอให้เดาให้ถูกนะคะ
สุ่มไปเลย
ใช่ โอ้ยไม่ได้สิ
ถึงเนี้ยที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้ข้อไหน
โอ้ย ไม่ได้ อยากได้กำลังใจไปกีฬาสีพรุ่งนี้ค่ะ อ๋อ สู้ๆนะคะ ยิ้มแบบร้ายๆให้ดูหน่อยค่ะ ต้องแบบร้ายเหมือนนางร้ายไงนะเขาพูดว่าต้องร้ายเหมือนนางร้ายในละครหลังข่าวใช่ไหมคะ
เขาเรียกร้ายไหมเนี่ย
นี่ร้ายไหมคะเนี่ยทุกคน นางตัวดี พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพมหานคร
อมรรัตนสิเอ้ยไม่ใช่
มัน
อยากเห็นทรงจมูกมิมค่ะ
ไม่จะสมัย
ทรงจมูกหนูเหรอคะ หนูไม่รู้เลยค่ะว่าทรงจมูกหนูเรียกว่าอะไร เดี๋ยวไว้หนูจะไป หาคำตอบให้นะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปถามให้นะคะ ว่าของหนูเรียกว่าอะไรนะคะ
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
อยากเห็นน้อง
แต่
นี่พี่เขาอยากเห็น
ให้เล่นด้วย
พี่เป็นศิษย์โรงเรียนตสใช่ไหม ใช่ค่ะ อยู่ตอนม.1 ถึงม.3 นะคะ พรุ่งนี้ไปแข่งร้องเพลงแล้ว ขอกำลังใจจากพิมพ์หน่อยครับ สู้ๆนะคะ ทำให้เต็มที่นะคะ
ร้องเพลงให้ฟังด้วย
คิ้วสวยจัง ขอบคุณค่ะ พิมพ์กลัวผีเอาไปดูรอบสื่อกลัวไหมคะ รอบสื่อก็คือรอบแรกที่เราจะรู้ว่าธี่หยดเนี่ยตัดออกมาเป็นยังไง รู้สึกกลัวแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ทุกคนรู้ปะว่ารอบแรกอะที่ไปดูรอบสื่ออะใครอะอ๋อไอจีเพื่อน ค้างไว้ ทุกคนค่ะก็คือพูดถึงอะไรอ๋อโอเค รอบแรกนะคะทุกคนที่ไปดูรอบสื่อใช่ไหม ก็วันนั้นเนี่ยก็คือนั่งกับป๊ากับแม่ใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีผู้จัดการแล้วก็มีป้าอีกคนนึงนะคะ ก็นั่งติดกันใช่ไหม แล้วคือเป็นครั้งแรกที่ดู IMAX ใช่ปะทุกคน วันนั้นเนี่ย หนูก็ แบบเอะใจมาเฮ้ยทำไมจอมันใหญ่จังอะมันใหญ่มากเลยทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยดูใน IMAX ใช่ไหมปกติเราก็จะดูแต่ธรรมดาแล้ว IMAX อะทุกคนมันใหญ่มากจอมันใหญ่แบบใหญ่แบบนี้เลยทุกคน แล้วแบบตกใจมากเลยใช่ไหมแล้วก็แบบถามแม่ว่าเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยเพราะว่าเป็นคนกลัวเหมือนกันค่ะทุกคน ไม่ค่อยแบบดูหนังผีในโรงเหมือนกันแล้วเสียงแบบเสียงมันดังมากทุกคน
เสียงคือดังมาก
IMAX อะเสียงมันดังมากแล้วเสียงแบบตอนที่แบบปึ้งปังปึ้งปังอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอยู่บนหัวเราอะทุกคนน่ากลัวมากเลย แล้วหนูอะก็บอกแม่ว่าแม่จะรอดไหมเนี่ยแล้วตอนแรกคือแบบใจเต้นตึบๆตึบๆเลยทุกคนเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาอะจะตัดออกมายังไงด้วยแล้วมันก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยไม่รู้ว่าซีนไหนซีนไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยทุกคนแต่พอแบบว่าดูไปเรื่อยๆก็เฮ้ยสนุกนะทุกคนแบบในความรู้สึกเรารู้สึกว่าสนุกมากๆเลยแล้วก็ เฮ้ยมันดีมากๆเลยเราดูใน IMAX ครั้งแรกอะติดใจมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่า IMAX ภาพมันใหญ่มากแล้วเสียงมันกระหึ่มมาก ตอนนี้ก็คือ IMAX เข้าอีกรอบเถอะจะไปดูอีกรอบนึง <laughs> แบบติดใจจริงๆค่ะทุกคน อยากดูธี่หยดมากเลยแต่ตังค์หมดโอ้ยไม่เป็นไรนะคะแบบค่อยๆเก็บตังค์ก็ได้ไม่เป็นไรนะ
ค่อยๆเก็บ
ไปดูมา4 รอบแล้วค่ะเป็นไงคะสนุกไหมดู IMAX ด้วยไหมคะ กุหลาบเยอะมากโอ้ยขอบคุณนะคะทุกคนส่งกุหลาบให้น่ารักมากเลย เรียก เจ้เหรอคะเจ้หยาดหน่อยเจ้ นี่ เจ้ ถ้าบอกฝันดีหนูจะมาไลฟ์หนูจะมาถูกไลฟ์เลยค่ะ นั้นต้องมาถูกไลฟ์แล้วนะคะ ฝันดีนะคะทุกคนถ้าใครไปนอนแล้วนะ กบเหลืองคิดถึงกบเหลืองใช่ไหม นี่ทุกคนมันไม่ใช่กบนะคะมันเป็นไดโนเสาร์ค่ะใช่ไหมอ่ะ
ตอนนั้นมิ้มพูดว่ากบ
หนูกระดาษขอบคุณค่ะมันเป็นไดโนเสาร์ป่ะทุกคนอ่ะทุกคนดูอันนี้หางมันใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันเป็นหางมันเนาะ
แค่มันเป็นไดโนเสาร์
มันเป็นไดโนเสาร์ค่ะอันนี้เห็นหางมันปะจิตหนึ่งแต่หางมันมีจิตหนึ่งนะคะทุกคนเห็นไหมแล้วมันก็มีหนามๆตรงนี้นะคะแล้วก็ ตาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอะไรนะแม่เป็นไดโนเสาร์พ่อเนี่ยเป็นกบน้องก็เลยเป็น ลูกครึ่งไดโนเสาร์กบนะคะทุกคนงั้นเราเรียกว่าไดโนเสาร์กบละกันเนาะโอเค น้องเป็นลูกครึ่งนะคะทุกคนสวัสดีครับพี่ๆทุกคน
พูดอย่างนี้อีก
สวัสดีครับ
สวัสดี
อุ้ยทุกคนดูฟันทุกคนดูฟันสิเห็นไหมน่ารักมากเลยทุกคนน้องมีฟันด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
เมื่อกี้ฟันเป็นยังไงครับ มิมพูดว่าเนี่ยแหละ
ไดโนกบใช่ค่ะเป็นไดโนกบนะคะทุกคน ไดโนกบนี่น่ารักมากน้องไดโนกบ
มิมพูดเหมือนตอนนั้นนี่สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับฟูสวัสดีครับฟู
สวัสดีครับสุดหล่อ ไงอุ้ย
อุ้ยนี่มันเข้ากล้อง
ยังไง
อ๋อสติกเกอร์
ไดโนเสาร์
อุ้ยนี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู Post-it น้องเป็ดน่ารักมาก พิมเคยมาสุพรรณไหม สุพรรณเหรอคะสุพรรณเหมือนจะเอ๊ะเหมือนจะเคยไปถ่ายอ๋อมีไปถ่าย
สุพรรณบุรี
บางซีนก็ไปถ่ายสุพรรณก็มีนะคะใช่หรือเปล่าอ๋อใช่เหมือนจะมีบางฉากเนี่ยไปถ่ายสุพรรณก็มีนะคะ ทุกคนน่ารักไหม เฮ้ยขอบคุณค่ะส่งดอกกุหลาบแล้วก็หัวเอ้ยส่งของขวัญให้ทุกคนในนี้น่ารักมากทุกคนเห็นปะมันเป็น Post-it นะคะทุกคนแล้วก็เป็นรูปเป็ดด้วยน่ารักมากเลย ตอนนี้กำลังแบบหาอยู่ว่า มันจะมีไอ้นั่นไหมอะเป็นไม้บรรทัดเป็ดอะทุกคนอยากได้มากเลย เราจะไปหาซื้อไม้บรรทัดเป็ดเราจะไปดูในชอปอ นี่ทุกคนน่ารักไหมอันนี้เป็น Post-it นะคะ Post-it น้องเป็ด น่ารักมาก ไหนเดี๋ยวหาก่อนว่ามีอะไรเป็นน้องเป็ดอีก อ้าว ร่วงหมดเลยทุกคนกำลังบอกว่าหาเลยแล้วก็ร่วงไปหมดเลยค่ะ หลอนฉากยายช่วยมาก จะไลฟ์นานไหมก็เดี๋ยวสักพักก็อาจจะไปแล้วนะคะ พี่มิมได้ทำศัลยกรรมอะไรไหมไม่ได้ทำเลยนะคะทุกคน หนูมีไม้บรรทัดเป็ดเฮ้ยจริงเหรอคะมีไม้บรรทัดเป็ดด้วยเหรอ
นี่ก็มี
เป็นอันยาวหรือว่าอันสั้นนะอยากเห็นนะ
นี่ก็มีนะ
ธี่หยดสนุกไหมไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ เรื่องแรกที่พี่แสดงอายุเท่าไหร่เรื่องแรกเหรอคะอายุ8 ขวบค่ะชื่อว่าเรื่อง Full House นะคะวุ่นนักรักเต็มบ้านค่ะ พิมพ์สวยมากมุมไหนก็สวยขอบคุณค่ะ ฉากเคี้ยวฟันใช่ไหม เดี๋ยวแท็กพี่ไปนะว่าเสร็จได้เลยค่ะ น่ารักจังค่ะขอบคุณค่ะแย้มีตัวตนจริงๆไหม มีนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงนะคะ ขอ3ท่าหน่อยพรุ่งนี้ไลฟ์ไหม B2S มีเหรออุ๊ยเดี๋ยวจะไปดูนะเฮ้ยขอบคุณค่ะ3ท่าใช่ไหมได้เลยค่ะทุกคน3ท่านะคะ โอเควันนี้เอาท่าอะไรดี ท่า3ท่าโอเคเดี๋ยวคิดก่อน
ดีไหม
ทำไปแล้วอันนั้น ดอกไม้บาน โอเคทุกคน3ท่านะคะ
เรามาก็คือเรามาเรามาไม่
โอเคครบ10แล้วมีระวัง โอเคท่าที่1แล้วนะทุกคนต่อไปท่าที่2นะคะ ท่าที่2ท่าที่2นะคะ เอาอะไรดี ท่าที่2อะไรดีแบบว่าอ๋อบังแดดโอเคท่าที่2ก็คือแดดร้อนค่ะบังแดด
เห็นไหม นี่ อย่างนี้เลย เหมือนกับ
บังแดดบังแดด
ทหารไหม
แบบแดดร้อนนะคะทุกคนก็แบบบังแดดนะคะบังแดดท่าที่2โอเคครบ10แล้ว
ทหาร
ท่าที่3นะคะก็คือครับผม นี่อุ้ยมันคล้ายๆกันครับผม ครบแล้วนะคะ
เนี่ยไม้บรรทัดเป็ด
นี่อุ้ยมีไม้บรรทัดเป็ดด้วยทุกคนน่ารักมาก
แม่ซื้อมาให้
น่ารักมากแต่ว่าอันนี้เป็นไม้บรรทัดเหล็กเนาะอันนี้เป็นเหล็ก ใช่เป็นเหล็ก
วิ เสียงดัง
ขออนุญาตเป็นแฟนคลับนะครับขอบคุณมากๆเลยค่ะ ธี่หยดภาค2จะมาตอนไหน น้องมิ้มน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณค่ะเพิ่งดูวาสนารักมาเองสนุกไหมคะ พี่มิ้มบอกฝันดีหน่อยได้เลย มีเจอผีไหมคะตอนถ่ายไม่ค่อยมีนะคะเอ๊ะไม่มีสิตอนถ่ายไม่มีนะคะหรือว่าเขาอาจจะมีแต่ว่า พี่คุยอาจจะแบบไล่ไปนะคะเพราะพี่คุยจะบอกเอ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
ตอนที่มิม
พี่มิ้มหนูอินกับนางร้าย thailand จนจะเป็นนางร้ายแล้วค่ะ งั้นซีซั่นหน้าต้องมาสมัครแล้วนะ พิมพ์น่ารักมากเลยไล่ดู story ที่ FC แท็กแทบทุกอันเลยใช่จริงๆดู story ของทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเวลา
แต่ว่ามันเยอะมาก
แท็กมาเนี่ยมันจะเด้งเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเปิดเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้เด้งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบบี้หมดแล้วโอ้ยเอ็นดูมากขอบคุณนะคะ พี่มิมยิ้มแบบแย้มหน่อยค่ะ พี่มิมมีพี่น้องกี่คนมีพี่น้อง4คนค่ะ
ถ้ารวมพี่มิม
FC น้องนะคะขอบคุณมากเลยค่ะอยากเห็นมิกะกำลัง เขาเรียกว่าอะไรนะเล่นเกมอยู่เนาะกำลังเป็น
เล่นเกมนะคะ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
นักต่อสู้ค่ะ
ใช่มิกะนะคะเล่น Roblox บอทอะ Roblox
เราบอกหรือไฟฟ้านี่แหละ
เล่น Roblox หรือ Free Fire นะคะทุกคน
เห็นมันนี่ลงไป
ยิ้มแบบแย้มภาพธี่หยดลอยมาเลย
ยังนี่ลงไปใช่ไหม
มิมเคยเล่นช่อง3เรื่องเลยนะคะที่เล่นกับอาอาย อ๋อวาสนารักค่ะ
นี่ลงไปใช่ไหมจะแบบ
อุ้ยระวัง
อู้อู้อู้อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
มิมน่ารักจังครับขอบคุณค่ะหนึ่งคนหายไปไหนครับมิกะใช่ไหมมิกะกำลัง ผันตัวเป็น นัก cast เกมนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือเล่นเกมทั้งวันเลยค่ะ
ถ้านอกกล้องพี่มิมไม่เป็นงี้นะคะ
พี่ตอบแชทหนูหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นแชทใครเดี๋ยวจะไปตอบนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอบใครหรือว่าอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าจริงๆอ่านทุกคนเลยนะ ฉากถอนฟันฟันร่วงจริงไหม
แต่อาจ
ไม่จริงนะคะ
มันเป็นฟันปลอม
ถ้าพี่ไม่เล่นเป็นแย้มพี่อยากเล่นเป็นอะไร อยากเล่นเป็นยักษ์ค่ะทุกคนเพราะว่าอยากแบบอยากสู้อะทุกคนแบบ มาดิ ทำอะไรน้องทำอะไรน้องเหรออย่างเงี้ยทุกคน
แม่บอกว่า มิกากำลังต่อสู้
อ๋อมิกะกำลังต่อสู้อยู่นะคะทุกคน
ให้ มีรูปด้วยมีรูปด้วย
ก็แบบทำอะไรน้องเหรอทำอะไรน้องเหรอ ยิงไม่ทิ้งให้มัน
เย้ ค่ะ
เนี่ยทุกคน นี่มิกะกำลังต่อสู้อยู่ค่ะทุกคนนี่